ภายนอกตัวอาคารนะคะ อันนี้ถนนสี่เลนหน้าหมู่บ้านนะคะ มีสามโครงการใหญ่ ของหมู่บ้านซื่อตรงก็คือซื่อตรงบางใหญ่ ซื่อตรงโคซี่ แล้วก็ซื่อตรงพรีเมียม โครงการซื่อตรงนี้มีหลายพันหลังคาเรือนนะคะ ตรงนี้มีทางเข้าออก ซึ่งจะต้องผ่านตึก จะทำเป็นโฮมออฟฟิศ หรือจะเป็นทำเลค้าขาย อันนี้คือบรรยากาศสวยงามนะคะ บรรยากาศหมู่บ้านสวยงามมากนะคะ รถเข้าออกตลอดนะคะ ตรงนี้อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกของตัวอาคารนะคะ หน้าบ้านนะคะ จะเห็นสวนหย่อมของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ถนนหน้าหมู่บ้าน เดินเลี้ยวไปทางขวามือจะมีเซเว่นนะคะ เป็นถนนใหญ่เลยค่ะ อันนี้จะมารีวิวในส่วนของตัวบ้านนะคะ อันนี้จะมีข้าวของบางส่วนอยู่ เพราะว่าเคยเปิดธุรกิจไปรษณีย์เล็กๆ ในช่วงไม่กี่เดือนนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ของชั้นล่างนะคะ จะเป็นส่วนของหลังบ้านที่ยังไม่ได้ต่อเติมนะคะ จะมีแท้งน้ำหนึ่งใบนะคะเป็นของบ้าน อันนี้อาจจะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคนอาศัยอยู่ ก็เลยจะดูไม่ได้สะอาดมากนะคะ อันนี้ไปตรงชั้นลอยนะคะ ชั้นลอยนี้จะมีห้อง ซึ่งเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าจะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องก็ได้นะคะ ตรงส่วนนี้ อันนี้ไปถึงชั้นสองนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องนอนนะคะ จะเห็นวิวด้านนอก ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก เพราะจะเห็นสวนหย่อมของทางหมู่บ้านค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ นี้จะเป็นที่ที่โล่งที่จะสามารถกั้นห้องได้อีกก้องห้องหนึ่งนะคะ อันนี้บันไดขึ้นชั้นสามค่ะ ภาพบ้านดีมาก อันนี้จะเป็นห้องนอนของชั้นสามนะคะ มุม